ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคลากหัวในแพทใหม่นี้นะครับแล้วก็จะมาบอกวิธีการวางเป้าแล้วก็ตั้งค่าในเกมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้เทคนิคหรืออยากรู้เทคนิคเพิ่มเติมของผมก็อย่าลืมฝากไปชมคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ
If I'm riding with my stick, you know I ain't got no problem. I'm a little kid, but I'm still stepping with some blood bottoms. I was
แต่ก่อนที่จะไปสอนนะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องตั้งค่าในเกมกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับตั้งค่าในเกมนะครับ ก็การตอบสนองนะครับของผมก็จะปรับอยู่ที่100นะครับคือเครื่องผมใช้ iPhone 7 plus นะครับทุกคนนะผมถนัด100แล้วนะครับทุกคนนะเวลาหันซ้ายหันขวามันจะแบบรู้สึกเท่ยังไงก็ไม่รู้ครับทุกคนนะก็สำหรับใครที่แบบโทรศัพท์สเปคต่ำๆนะครับทุกคนนะหรือว่าหันซ้ายหันขวาแบบแล้วยังแบบ ยังยากอยู่นะครับให้ทุกคนแบบลองมาเปิดแบบมองรอบๆเป็น100นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ เปิดมองรอบๆ100นะครับหรือว่าใครที่เปิดมองรอบๆ100ก็ผมแนะนำให้เปิดแบบ DPI ขึ้นมานะครับทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคนนะ แล้วก็ปุ่มยิงนะครับปุ่มยิงของผมก็จะตั้งอยู่ที่ประมาณ74นะครับทุกคนนะก็ถ้าตั้งเกินประมาณ75ไปผมรู้สึกว่ามันจะใหญ่เกินไปนะครับก็ลองแบบ สัก60อะไรประมาณแบบนี้นะครับทุกคนนะหรือว่าอยากไปปรับตามแบบผมก็ได้เลยนะครับโอเค แล้วก็ในเรื่องของกราฟิกนะครับกราฟิกของผมจะปรับอยู่ที่มาตรฐานนะครับก็ frame rate ขั้นสูงนะครับ สำหรับใครที่แบบโทรศัพท์แบบสเปคแบบ ต่ำๆนะครับทุกคนนะผมแนะนำให้เปิดแบบผมเลยนะครับหรือว่าเล่นแล้วยังร้อนนะครับผมแนะนำให้เปิดเป็นราบรื่นนะครับแล้วก็ frame rate ขั้นสูงนะครับทุกคนนะหรือว่าใครแบบโทรศัพท์แบบสเปคกลางๆแล้วเครื่องไม่ร้อนนะครับผมแนะนำให้ปรับเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ frame rate ขั้นสูงนะ หรือว่าใครแบบโทรศัพท์แบบแรงๆนะครับผมแนะนำให้ปรับแบบขั้นสูงหมดเลยนะครับทุกคนนะหรือว่าเล่นแล้วยังร้อนก็ ลองเปิดแบบลองปิดแบบ frame rate ลองดูนะครับแบบนี้นะครับโอเคนะครับทุกคนนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตั้งค่าในเกมนะครับเดี๋ยวเราไปสอนกันในเกมกันเลยนะครับทุกคนนะ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมนะครับ2020 FF นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนนะโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวหาปืนมาสักหนึ่งกระบอกนะครับหรือ2กระบอกได้ขอจะเป็นของลูกซองควงแล้วก็ ของ XM8 นะครับทุกคนนะโอเคนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากให้ทุกคนรู้แบบว่า ถ้ามันจะลากหัวง่ายนะครับผมให้แนะนำเป็นปืนลั่นเร็ว2นะมันจะลากหัวได้ง่ายนะครับ นี่นะอันนี้คือผมไม่ได้ใส่ พวกจับหรือว่าของแต่งอะไรมานะครับโอเคมา ก็สำหรับวิธีการยิงนะครับก็มือใหม่ก็ทำได้นะครับทุกคนนะ ก็สำหรับวิธีการยิงก็ง่ายๆมากเลยนะครับ แบบเราก็ลากขึ้นแบบปกติเรานะครับทุกคนนะ แต่พยายามอย่าลากแรงนะครับ อันนี้คือปรับแบบถ้าทุกคนแบบปรับ DPI แบบ จอเร็วๆนะครับ ทุกคนนะ พยายามแบบอย่าลากขึ้นแรงนะครับ ให้ลากขึ้นแบบเบาๆนะครับ ค่อยๆลากขึ้นไปนะครับ แบบนี้นะ นี่นะครับ ดูตั้งค่าก็มองรอบๆของผมก็จะอยู่ที่100นะ แบบนี้นะ ปึ๊บ ค่อยๆลากขึ้นไปนะครับ อันนี้คือระยะปานกลางนะครับทุกคนนะ ก็สำหรับมือใหม่ก็แบบผมอยากให้ฝึกแบบวางเป้าก่อนนะครับ แบบ ให้เดินแบบเดินวางเป้าแล้วก็ แบบลากขึ้นแบบนี้นะ ให้เดินวางเป้าแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะทำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะ ไม่จำเป็นต้องแบบ วิ่งมากระโดดสับปืนแบบนี้นะครับ ทุกคนนะ ไม่ต้องจำเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ มือใหม่นะ ลองแบบวิ่งมาวางเป้าให้มันแดงๆได้ แล้วก็ลากขึ้นแบบตรงๆนะครับ มันก็จะติดหัวง่ายๆมากเลยนะครับ สามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนนะ โอเค นี่นะ ปึ๊บ วางเป้าได้แล้วก็ลากขึ้นแบบตรงๆ ปึ๊บ ระยะกลางพยายามแบบลากขึ้นแบบ เบาๆนะ ค่อยๆลากขึ้นนะครับ ไม่ต้องลากแรงนะ เห็นไหมสังเกตที่ผมยิงนะ ทุกคนนะ ปึ๊บ ผมจะลากขึ้นแบบนี้ แบบนี้นะ เห็นไหมครับ สังเกตที่กระสุนนะ นี่นะ ผมจะค่อยๆลากขึ้นแบบนี้นะครับ สำหรับระยะกลางนะ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนะ โอเค ก็สำหรับระยะไกลนะครับ ผมแนะนำให้แบบลากขึ้นแบบปลายปุ่มยิงนะ ให้กดปลายปุ่มยิงนะครับ แล้วก็ให้ลากขึ้นแบบเบาๆนะ แบบนี้นะ ให้กดลากขึ้นแบบเบาๆแบบนี้นะ ไม่ต้องลากขึ้นแรงนะครับ แบบนี้นะ ถ้าอยู่ไกลๆนะครับ ไม่ต้องลากขึ้นแรงนะครับ ถ้าลากขึ้นแรงมันจะเลยหัวแบบ เลยหัวนะ อันนี้คือระยะกลางนะครับ มันก็จะติดหัว ถ้าระยะไกลนะครับ ลากขึ้นเบาๆมันก็จะติดหัวนะ แต่ถ้าลากขึ้นแรงมันก็จะแบบเลยหัวเป้า เอ้ย อันนี้มันก็จะเลยหัวนะ กระสุนนะ มันก็จะบานนะครับ ถ้าเราลากแรงเกินไปนะ โอเค ปึ๊บ นี่นะ มันก็จะเลยหัวแบบนี้นะ ถ้าเราลากแรงนะ เราลากเบาๆ ค่อยๆลากขึ้นแบบนี้นะ มือใหม่นะ ค่อยๆลากขึ้นนะครับ ไม่ต้องจะเป็นแบบ ปึ๊บ แบบนี้ ไม่ต้องจะเป็นแบบนี้นะ ค่อยๆลากขึ้นนะ สำหรับมือใหม่นะครับ ปึ๊บ ฝึกไปเรื่อยๆนะ ลองเข้าโซนลองดูนะครับ วันสองวันก็เข้าโซนลอง สัก 30 นาที สัก 20 นาทีลองดูนะ แล้วก็ไปฝึกเรื่อยๆ โอเค นี่นะครับสำหรับ AR นะ เดี๋ยวเรามาดูของลูกซองควงกันบ้างนะครับ ทุกคนนะ ก็ลูกซองควงก็มือใหม่ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แบบเดิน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 แล้วก็วางเป้าได้แล้วก็ลากขึ้นแบบตรงๆนะ แบบนี้นะ กดลั่น2ก็ได้ เอ้ย กดแช่ก็ได้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะมันก็จะติดหัวนะครับ ถ้าเราวางเป้าได้มันก็จะติดหัวง่ายๆนะ ปึ๊บ ค่อยๆลากขึ้นนะครับอย่าลากแรงเกินไป ปึ๊บหรือว่าแบบฝึกจนชำนาญก็แบบลองวิ่งกระโดดสับปืนนะแล้วก็ลากขึ้นลองวิ่งกระโดดสับปืนแล้วก็ลากขึ้น แบบนี้ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็แบบนี้นะครับ โอเค ปึ๊บ นี่นะครับ ก็หรือว่าอยากจะยิงแบบนัดเดียวนะครับถ้าอยากจะยิงแบบนัดเดียวผมแนะนำให้แบบเป็นสูตรนะครับทุกคนนะ แนะนำให้แบบเป็นสูตรตัว J หรือว่าสูตรลากลงลากขึ้นก็ได้นะครับ นี่นะ ปึ๊บ นี่นะครับทุกคนนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับถ้าเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปผมนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนนะก็สำหรับวันนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบายครับทุกคนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ